สวัสดีครับวันนี้เราจะไปกินขนมกันนะฮะขนมปลา ขนมปังปลาที่อ่างทองนะฮะอยู่ตรงวัดบ้านโล่ ใครไม่รู้ เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวลง location ไว้ให้นะฮะไปครับไปเลย ตอนนี้เราก็ถึงอ่างทองกันแล้วนะครับเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวมาดูร้านกันว่าอยู่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวขอวนรถแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวก็จะเจอร้านละเดี๋ยวไปดูกันครับว่าหน้าตาขนมปังปลาเป็นยังไงไปครับรอกัน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะ ตรงอยู่ตรงวัดบ้านโล่นะตรง CJ นะเดี๋ยว CJ อยู่ตรงโน้น ร้านเขาอยู่ตรงนี้นะฮะ ร้านขนมปังปลานะ ข้างซ้ายก็ ร้านข้าวเหมือนกันร้านเดียวกันนะฮะ ร้านข้าวเดี๋ยวไปดูข้าวว่ามีอะไรบ้างนะ ตอนนี้เรามา โฟกัสที่ขนมปังกันก่อนนะ มาดูเมนูกันครับ ก็จะมี ฮอกไกโด ชีสสตรอเบอรี่เผือกใบเตยมะม่วง dark choc ถั่วแดงคัสตาร์ดแฮมชีสกล้วยหอม ข้าวโพดนมข้น นะ ร้านป้าเรียมข้าง CJ วัดโล่ตลาดอ่างทองไหน
เอาอะ
อันนี้มาถึงแล้วขนมปังปลา
ครับ
แล้วนี่ก็ท่านเต้ ที่วางมือแล้ว วางมือเพราะมือถ่ายงานหนักมาก หรือว่าว่าวหนักมากไปดูช่วงนะ
<laughs> ผู้สายสาร
อ๋อใช่ใช่ผู้สายสาร อันนี้ขนมปังปลาฉีกให้ดูหน่อยนี่คือไส้อะไรอะช็อกโกแลตกล้วย
อันนี้ดักอุ้ยกล้วยช็อก
พี่ช็อก
อืม
อันนั้นเขียวๆเอา อันนี้อะไรนะ
อันนี้
อืม
อันนี้ใบเตย มะพร้าวอ่อน
ไส้เยิ้มๆโอ้โหร้อน
อืม
กินแล้ว feel แบบว่า
อืม
อือหือร้อนไง
ร้อน
feel เหมือนโรตีกรอบมีไส้
อร่อยครับ
หวานไหม
อร่อยอร่อย อร่อยมาก
เดี๋ยวเตรียมเปิดขายที่หน้าเรียนปฏิอะไรนะ
ฮะนาฏศิลป์
นาฏศิลป์
อืม
ใครอยากลองนะครับตอนนี้วัดโล่มีเลย ไลน์แมนได้
ไลน์แมนได้ด้วยเหรอ อืม
ไลน์แมนก็ได้กิน
เราจะมีไส้ นมฮอกไกโด ชีสมันม่วงสตรอเบอรี่เผือก ใบเตยมะพร้าวอ่อน dark choc ถั่วแดงคัสตาร์ดข้าวโพดกล้วยช็อกแฮมชีสหมูนมข้นวิปครีมค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่35 บาท นี่
สั่งทานคู่กับน้ำอะไรนะ
อร่อย
อืม
น้ำแล้วช่องเทอราปี
เออปี้
โอ้จะฟินมากเลยใช่ป่ะเพราะเย็นๆกับร้อนโอ้โห
<laughs> ฟินมาก อือหือแล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครยังไม่ทานเลยก็ สามารถไปเว็บทานไปอุ่นไปอบได้อีกต่างหากนะคะ
สามารถเก็บได้เป็น10 ปี
<laughs>
เดี๋ยว
เก็บได้ไงกินได้ไหม <laughs> เก็บได้
อันนี้คุณจะพูดถึงข้าวปะเนี่ย
อืม
<laughs> ต้องเอามาล้าง15น้ำ
ชน
เย้ หวานหวานหอมหอม
ฮอกไกโด
แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า ติดตามเพจอะไรนะ
ไฮฟุตแมป
ไทยฟู้ดแมท
ไทยฟู้ดแมป จะเป็นอินฟูสาย กินทั่วประเทศ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วเจอกัน บ๊ายบาย